สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคย กับหัวข้อ Pick a card นะคะ ตัวเลือกในวันนี้ก็จะมีทั้งหมดสามตัวเลือกเนาะ อ่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ จะเป็นปากกา ปากกาวิงวิงนะคะ กลุ่มที่สองจะเป็นปากกาเพชร อืม กลุ่มที่สามจะเป็นปากกากุหลาบขาวนะคะ นี่น้ำได้สุ่มไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มาเลือกกองนั้นๆนะคะ อ่ะ Pick a card ก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาฟังแล้วมันตรงนะคะ ขอให้รับเฉพาะพลังงานที่ดีกลับไป หากได้สิ่งไหนที่มันไม่ตรงหรือว่าไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดซีเรียสใส่ใจนะคะ ถือว่าเข้ามารับชมสนุกสนุกเนาะ มา เลือกกันเลยนะคะ อืม แล้วเราก็ไปรับคำทำนายกันได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวพลังงานกองที่หนึ่งนะคะ ที่มาเลือกปากกาวิงวิงอันนี้นะ โอเค เดี๋ยวน้ำจะเปิดลักษณะพลังงานของคนที่มาเลือกกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก่อนอื่นขอเช็ค ลัคนาราศีธาตุนะคะ อาจจะเป็นของเพื่อนๆ หรือว่าของเขาคนนั้นที่เพื่อนๆคิดถึงก็ได้เนาะ ขอเช็คแค่สามใบนะคะ ขอดูพลังงานของชาวกองที่หนึ่งค่ะ หรือของเขาคนนั้น อ่า ทอรัสนะคะ มีลัคนาราศีพฤษภเข้ามาเนาะ หรือว่าชาวธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกร อ่า มีชาวธาตุไฟขึ้นมานะคะ อาจจะมีลัคนาราศีธนู หรือว่าเมษสิงห์ธนูนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ ให้กับเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่ง หรือว่าเขาคนนั้นค่ะ อ่ะ มีลัคนาราศีตุลเข้ามานะคะ หรือว่าชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม อืม โอเค ถ้าเกิดลัคนาราศีธาตุไม่ตรง ก็สามารถดูลักษณะพลังงานหน้าไพ่ที่เลือกกันไว้ได้นะคะ มา มาดูตัวตนของเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งเนาะ อือหือ The Magician นะคะ ผู้ชาญฉลาดเกรียงไกร <laughs> แล้วก็มีแฟร์ขึ้นมานะคะ อ่ะ ความคิดสร้างสรรค์ มี The Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ โอเค เป็นคนที่มาพร้อมโชคด้วยนะคะ แล้วก็เก่งด้วย บางคนเนี่ยอาจจะดูดวงได้ด้วยนะคะ เนื่องจาก The Magician เป็นไพ่ที่ทำได้ทุกอย่าง เหมือนกับพ่อมดแม่มดนะคะ เป็นคนที่ชาญฉลาดเห็นไหม เครื่องหมาย Infinity ที่อยู่บนหัวหมายถึงความฉลาดที่บ่งบอกถึงแบบไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองเสมอ มีศักยภาพหลายด้านนะคะ เก่งหลายเรื่อง แล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้ไวด้วย ฉลาด เป็นนักวางแผน เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ อืม ในบางคนเนี่ยนะมองว่ามีดินน้ำลมไฟในตัวเองเลยนะคะ มีครบทุกธาตุจริงๆอะในตัวเองอะค่ะ เหมือนกับครบเครื่องมากๆ อืม เป็นคนที่มีครบนะ และยังมาพร้อมโชคด้วยนะคะ บางครั้งดวงดี บางครั้งเนี่ย อ่า รู้สึกว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นที่คนที่เชื่อเหมือนกับเรื่อง ผลของกรรมดีกรรมชั่วนะคะ เป็นคนที่เชื่อในเรื่องโชคชะตา The Wheel of Fortune นะคะ แต่ลึกๆในใจเนี่ยก็มีความกลัวอยู่บ้างนะคะ กลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ เพราะอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายในอดีต เคยผ่านเรื่องราวแย่ๆมาก่อนนะคะ เลยทำให้เพื่อนๆเนี่ยกลายเป็นคนที่เหมือนกับฉลาดขึ้นเก่งขึ้นนะคะ จากความล้มเหลวในอดีต แต่มันก็ยังมีบ้างที่รู้สึกเหมือนกับกลัวนะคะ มีเรื่องที่กลัวที่อยู่ในใจนะ อืม เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากมายนะคะ เป็นคนเก่ง บางคนเป็นเจ้าโปรเจกต์นะคะ มนุษย์เจ้าโปรเจกต์หรือว่าทำงานเกี่ยวกับพวกศิลปะ งานที่ต้องใช้ไอเดียหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ อืม ประมาณนี้นะคะ จะดี จะเด่นมากๆ ท่านี้คือพลังงานของเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เราก็จะไปกันต่อเลย เราจะไปดูกันว่าเขาคนนั้นของเพื่อนๆเนี่ยคิดถึงเพื่อนๆไหม แล้วก็คิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆบ้างนะคะ มา มานึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาคนนั้นของเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยคิดถึงเพื่อนๆไหม ห้าใบแรกนะคะ จะดูความคิดถึง ห้าใบหลังจะดูว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอดูเลยค่ะว่าเขาคนนั้นของเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งไหมคะ ขอห้าใบชัดๆ ว้าว แปดไม้นะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งไหมคะ คิงเหรียญนะคะ อ่า คนคนนั้นของเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งหรือเปล่า เด็กถือดาบนะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันแน่ๆเลยนะคะ เนื่องจากมีไพ่แปดไม้ขึ้นมาใบแรกเนาะ น้ำมองว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ย เขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะ มีการส่องกันมองกันเกิดขึ้น อืม แต่ลักษณะเขาดูนิ่งมากๆนะคะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง อาจจะเป็นคนที่มีแบบหน้าตาดี มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ บางเคสบางท่านเขาอาจจะฐานะดีด้วย อืม ถ้าเขาไม่ได้ฐานะดีเขาก็จะมีจุดเด่นของเขาที่ดูดีมากๆ เป็นคนมีเสน่ห์ในแบบของเขาเองนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นใจดี เป็นคนที่มีความเป็นแบบเขาเรียกว่า เป็นคนที่มีความแบบสุขุมอะค่ะ ดูนิ่งๆแต่งตัวดีนะคะ บางเคสบางท่านอยู่ไกลกัน คนคนนี้เขาส่องเพื่อนๆนะคะ อยากที่จะทักมา อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็ยังดูนิ่งมากๆ มา มาดูอีกสองใบนะคะว่า เขาคิดถึงเพื่อนๆไหม อืม เขาคิดถึงเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งไหมคะ The Lover นะคะ อือหือ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะ เหมือนกับ เป็น <laughs> ก็คงไม่พ้นกับคำว่าโชคชะตานะคะ Destiny ที่ทำให้ได้มาเจอกันนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย มีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เขาสนใจ ทำให้เขาชอบนะคะ เขาคิดถึงแต่เพื่อนๆเนี่ย สีหน้าผู้ชายมองมาที่ผู้หญิงนะคะ ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ย มีความสงสัยว่าคนคนนี้ใช่คู่เราไหม แต่ผู้ชายเนี่ยมองมาที่เธอแล้วก็รู้สึกตกหลุมรักนะคะ ราวกับว่าได้เจอคนที่แบบโชคชะตานำพามาให้พบเจอกันแล้ว ประมาณนั้นนะคะ ถามว่าคิดถึงไหมนะ มองว่าคิดถึงนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆมีแรงดึงดูด ที่ทำให้เขานึกถึงหรือว่าคิดถึงตลอด หกเหรียญนะคะ อืม เขาอยากที่จะ support เพื่อนๆนะ คนคนนี้ อาจจะเป็นสายเปย์ด้วยในบางท่านนะคะ ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดิวกันอยู่นะ มองว่าคนคนนี้เขาอยากที่จะสู้ในความสัมพันธ์ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆ หลงเสน่ห์เพื่อนๆด้วยนะ แล้วก็อยาก support อยากดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาการเงินก็ดี ความรู้สึกก็ดี คนคนนี้เขาอยากที่จะ offer อยาก support เพื่อนๆนะคะ อ่า แต่ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้คบกัน อยู่ในจุดที่อาจจะ ห่างกันนิ่งกันอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้เขาอยากที่จะติดต่อมา เขายังคอยส่องเพื่อนๆอยู่นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย เป็นคนที่เขาคิดถึง มีแรงดึงดูดบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เขาสนใจ เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ใจดีนะ เป็นคนที่อาจจะชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นเสน่ห์ในตัวเพื่อนๆนะคะ เป็นคนใจดีชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น นี่แหละคือสิ่งที่เขาสนใจ ถามว่าคิดถึงไหม น้ำมองว่าเขาคิดถึงนะคะ มา แล้วเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่ง คนคนนี้นะคะ คิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งคะ ขอห้าใบชัดๆ The Tower นะคะ อืม เจ็ดไม้ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งคะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่ง สี่ดาบนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่งคะ เก้าเหรียญนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่หนึ่ง ห้าดาบนะคะ บางเคสบางท่านมีปัญหากัน อาจจะทะเลาะกันนะคะ หรืออาจจะเป็นสงครามเงียบก็ได้ สงครามนิ่ง สงครามเงียบ ถ้ายังดีลกันอยู่เนี่ยก็อาจจะมีบ้างที่แบบทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ มีคนที่ไม่ยอมในความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่เขารู้สึกหรือว่าคิดเกี่ยวกับเพื่อนๆเนี่ย น้ำมองว่าถ้ามีประเด็นกันเนี่ย เขาคิดว่าเพื่อนๆสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ดูมีเสน่ห์ ดูเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ดูรักตัวเอง เป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขามากๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่า เหมือนกับเขายังอยากที่จะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์เนี้ย หากเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้ว หรือว่ามีปัญหากันนะคะ เขาอยากที่จะเข้ามา ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ เขายังคิดถึงความทรงจำเก่าๆ ความใจดีความน่ารักในตัวเพื่อนๆนะคะ และในเวลาในที่สิ่งที่เขามองมาเนี่ย หรือว่าส่องเพื่อนๆได้นะคะ ถ้าอยู่ไกลกัน เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่ดูแบบมีคุณค่า ดูรักตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ เออ เป็นคนที่แบบ ใครๆก็ชอบอ่ะ อืม ขนาดตัวเขายังชอบเลยนะคะ <laughs> และอีกส่วนหนึ่งที่น้ำเห็นเนี่ยก็คือเหมือนเขาคิดนะว่าเพื่อนๆเนี่ย มีแรงดึงดูดนะคะ ที่ทำให้เขาสนใจเนาะ มีเสน่ห์มากๆนะคะ ในตอนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งๆนะคะ แต่ในความรู้สึกลึกๆเนี่ย เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เออ ถ้าเกิด มีประเด็นกันและยังไม่ได้จบความสัมพันธ์กันไปนะคะ เขาอยากที่จะสู้ต่อ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ เออ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากปล่อยให้เพื่อนๆโสดนะคะ เพราะเพื่อนๆโสด เพื่อนๆยิ่งดูดีอ่ะ นี่คือความที่เขาแบบ เขากลัวนะคะ เขากลัวว่า เออ ถ้าเพื่อนๆโสดเนี่ย จะมีคนเข้ามาชอบเพื่อนๆ เออ เขาเลยต้องพยายามนะคะ ที่จะแบบสู้ในความสัมพันธ์นี้ เพราะไม่อยากสูญเสียเพื่อนๆไป แต่ถ้ามีปัญหากันเงียบกันไปแล้ว จบกันไปแล้วเนี่ย เขาอยากกลับเข้ามาเอาชนะใจนะคะ เพราะว่าเขายังรู้สึกว่าเพื่อนๆมีแรงดึงดูด เขายังคิดถึง อืม ยิ่งเขาเห็นเพื่อนๆใช้ชีวิตแบบแฮปปี้แบบเนี้ย เขายิ่งสนใจคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะมาคอยส่องคอยมองเพื่อนๆอยู่ก็ได้ และนี่ก็คือความคิด ของเขานะคะ ที่มีต่อเพื่อนๆเนาะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้น้ำขออนุญาตถ่ายแค่นี้นะคะ จะไม่มีไพ่เพลงหรือไพ่ข้อความนะคะ เพราะว่าน้ำยังเก็บไพ่อะไรไม่เข้าที่เข้าทางเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มาเลือกกองที่สองนะคะ ปากกาเพชรนะคะ โอเค นี่คือไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพลังงานของเพื่อนๆเป็นแบบไหน ก่อนอื่นน้ำขอเช็คลัคนาราศีธาตุก่อนเลยเนาะ ของเพื่อนๆที่มาเลือกกองที่สองนะคะ อาจจะเป็นของเขาหรือว่าของเพื่อนๆก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอทราบ energy พลังงานหน่อยค่ะ อ่า มี เมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุลม อ่า ยังเป็นเมถุนตุลกุมอยู่นะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกร อาจจะมีลัคนาราศีธนูเข้ามาด้วยนะคะ อ่า อาจจะมีธนูเข้ามา โอเค อาจจะเป็นของเขาหรือว่าของเพื่อนๆนะ ถ้าเกิด อ่า พลังงานตรงลัคนาไม่ตรงก็สามารถรับชมต่อได้นะคะ ให้ดูที่หน้าไพ่ได้เลย มาเขาดูตัวตนหลักหน่อย ว้าว Queen of Wands นะคะ อ่ะ Save Love ขึ้นมา Six of Wands นะคะ พลังงานดีมาก แล้วก็โซนะคะ จิตวิญญาณ เพื่อนๆกองที่สองเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ โอ้โห เป็นคนที่เก่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็แบบบางเคสบางท่านเนี่ยเซนส์แรง เป็นคนมีเสน่ห์ อืม แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับมี sex appeal ในตัวเองสูง เป็นคนฉลาด เป็นคนทันสมัยนะคะ แต่งตัวเก่ง มีรสนิยม แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วย อืม เพื่อนๆเป็นคนที่เหมือนกับมีคนเข้ามาชอบเยอะนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และเป็นคนที่รักตัวเองมากๆด้วยนะคะ เนื่องจากไพ่ self love ขึ้นมาเนาะ เป็นคนที่รัก อ่า รักตัวเองมาก ดูแลตัวเองดีนะคะ มีเสน่ห์ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วระดับหนึ่งนะคะ การประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันก็จะมีแบบ แต่แต่ละคนก็จะมีกรณีแตกต่างกัน แต่ว่าในส่วนตัวเนี่ย เพื่อนๆอาจจะประสบความสำเร็จในการงานที่ตัวเองทำ หรือว่าประสบความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตแล้วนะมีความ success แล้วนะคะ อืม พลังงานดีมากๆนะคะ หรือถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จก็มีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จจาก ศักยภาพในตัวเพื่อนๆเองอะค่ะ ที่เป็นคนทำให้มันเกิดขึ้น ด้วยจิตวิญญาณนะคะ ที่ ข้างในเนี่ยโซอะค่ะ ก็คือจิตวิญญาณ เป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง จิตใจอะมันเหมือนกับ มีการพัฒนา skill ขึ้นจากทักษะที่เจอมานะคะ เออ เป็นคนที่แบบเก็บข้อมูลเก่ง วางแผนเก่งนะคะ ฉลาดมากๆ สำหรับพลังงานของชาวกองที่สองเนาะ ถ้านี่คือคุณนะคะ เราก็จะไปต่อกัน เราจะไปดูกันว่าเขาคนนั้นของเพื่อนๆเนี่ย คิดถึงเพื่อนๆไหม และคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ มา มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นไว้นะคะ เขาดูหน่อยค่ะว่าเขาคนนั้นที่เพื่อนๆกลุ่มที่สองเนี่ย คิดถึงหรือว่านึกถึงนะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆไหม ห้าใบแรกน้ำจะถามว่าเขาคิดถึงไหมนะคะ ส่วนห้าใบหลังเนี่ย น้ำจะไปดูความคิดที่เขาคิดเกี่ยวกับเพื่อนๆเนาะ โอเค อ่ะ ขอห้าใบชัดๆนะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆกลุ่มที่สองหรือเปล่า ว้าว Seven of Wands นะคะ เจ็ดไม้ Justice นะคะ สิบไม้ เขาคิดถึงเพื่อนๆกลุ่มที่สองหรือเปล่า ไปดูซิ เจ็ดเหรียญนะคะ โอ้โห อุ๊ย เพื่อนๆไพ่ตก <laughs> อ่ะ เจ็ดเจ็ดนะคะ ขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีเลขสิบเอ็ดด้วย หนึ่งเหรียญความจริงจังนะคะ สิ่งที่เขาคิดเลยเนี่ย ว้าว เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆค่ะสำหรับชาวกองที่สองนะคะ คนคนนี้อยากพยายามนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่า มันจะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยเนี่ย เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆหากเขาคิดว่าจะทำเพื่อใครหรือว่าเขาจะสู้เพื่อใครแล้วเนี่ย คนคนนี้เขาเต็มที่นะคะ จุดที่เขาเคยลังเลเนี่ย ต่อไปเขาจะไม่ลังเลแล้ว เขาจะมุ่งมั่นตั้งใจในความสัมพันธ์นี้เต็มที่เลย ถามว่าคิดถึงไหม เขาคิดไปใน อ่า เขาคิดถึงในเรื่องของความจริงจังด้วย การที่จะ offer ความมั่นคงให้กับเพื่อนๆนะคะ และความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำแบบถูกต้อง คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีความจริงใจนะคะ เป็นคนที่เกิดคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ย เขาเต็มที่มากๆ ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย แรกๆอาจจะดูเหมือนกับลังเลนะคะ ดูเหมือนกับคิดเยอะนะคะ แต่พอเขาคิดได้แล้วเนี่ย เขาลงมือทำทันทีเลย เออ เขาสู้ไม่ถอยนะคะ แบบต้องการความชัดเจนจริงจังกับในความสัมพันธ์นี้เนาะ และทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่สองนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาคนนั้นของเพื่อนๆเนี่ยคิดยังไงเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่สอง The Wheel of Fortune นะคะ อือหือ หนึ่งกระดิ่งนะ <laughs> เดี๋ยวน้ำขออนุญาตเหยียบไพ่นิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่สองอีกคะ สิบเหรียญนะคะ ก็บอกแล้วว่าจริงจังนะคะ จริงจัง อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นที่แบบ อยากใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน อยากสร้างครอบครัวด้วยกัน อยากให้ความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ เขามองว่าเพื่อนๆเป็น destiny เป็นโชคชะตาของเขาด้วยนะ อืม เขารู้สึกว่าการที่เขาได้เจอเพื่อนๆนะคะ เหมือนกับพรหมลิขิตบันดาลชักพา <laughs> ว้าว ถ้าอยู่ไกลกันเขาก็ส่องเพื่อนๆตลอดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ไกลกันนะคะ คนคนนี้เขาสู้เต็มที่นะ ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาพร้อมที่จะสู้ตาย เพื่อให้ได้เพื่อนๆมาแบบเป็นคู่ชีวิตนะคะ เป็นคนที่จะร่วมสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เขาจริงจังมากๆเลยนะคะ และเห็นปะ พูดถึงพรหมลิขิตนะคะ บันดาลชักพา เขาคิดว่าพรหมลิขิตเนี่ยทำให้เขากับเพื่อนๆได้เจอกัน ได้ตกหลุมรักกัน แล้วเขาก็คิดถึงหลงเสน่ห์เพื่อนๆมากนะคะ รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคู่ของเขานะคะ ว้าว อ่ะ มาดูอีกนะคะ ว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆเนาะ ใบสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่สอง เก้าถ้วยนะคะ เขารู้สึกว่าการที่เขาได้อยู่กับเพื่อนๆนะคะ เขามีความสุขมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรออกไปเนี่ย แต่ในใจของเขาอะค่ะ มันรู้สึกใจฟู มันรู้สึกว่า มันมีความสุขอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ภายนอกจะเหมือนคนที่ดูลันลานะคะ ดูเหมือนกับ friendly ไม่คิดอะไร แต่ความเป็นจริงเนี่ยภายในเขาจริงจังซีเรียสมากๆนะคะ อืม เขาอาจจะเป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เหลือแค่ความรักที่มั่นคงที่เขาต้องการนะคะ และคนที่เขาต้องการก็คือเพื่อนๆกลุ่มที่สอง เนี่ยแหละ เขาจะมาพยายามในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะสู้ ถ้าอยู่ไกลกันเขาก็ส่องเพื่อนๆตลอด นี่คือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงมากนะคะ อืม คิดว่าจะมาพยายามในความสัมพันธ์นี้ด้วย หากก่อนหน้านี้เคยลังเลนะ เดี๋ยวเขาจะพยายามนะคะ เขาจะสู้ หลังจากนี้ไปอะค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆนะคะ วันนี้อาจจะเปิดไพ่แค่นี้เนาะ เดี๋ยวพอคลิปหน้าน้ำจะเริ่มเปิดไพ่ข้อความอะไรให้นะคะ พอดียังเตรียมตัวไม่พร้อม <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มาเลือกกลุ่มที่สามนะคะ ก็คือปากกากุหลาบสีขาวนะคะ อันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นน้ำขอเช็คลัคนาราศีธาตุเนาะของผู้ที่มาเลือกกองที่สามก่อนนะคะ อาจจะเป็นของเขาหรือว่าของเพื่อนๆนะก็ได้นะคะ มาดูกันเลย ขอพลังงานค่ะ อ่ะ ก็จะมีนะคะ ลัคนาราศีพิจิกหรือชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก อ่ะ มีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู อ่ะ ยังคงเป็นธาตุน้ำอยู่นะคะ จะเด่นๆไปทางธาตุน้ำกับธาตุไฟนะคะ อาจจะมีลัคนาราศีพฤษภด้วยนะคะสำหรับคน อ่า ผู้ที่มาเลือก กลุ่มที่สามนะคะ ถ้าเกิดลัคนาราศีธาตุไม่ตรงเนี่ย ให้ดูที่หน้าไพ่นะคะ นี่ ลักษณะพลังงานหน้าไพ่ได้ อ่ะ มาดูตัวตนของเพื่อนๆกันนะคะ ว้าว King of Cup นะคะ Queen of Cup นะคะ พลังงาน Divine Counterpart ว้าว บางทีเพื่อนๆที่มาเลือกกลุ่มสามกับเขาอาจจะมีลัคนาราศีที่อยู่ธาตุเดียวกันก็ได้นะคะ ในบางเคสเท่านั้นนะคะ เออ หรือว่าเขาคนเนี้ย หรือเพื่อนๆอาจจะเด่นไปทางชาวธาตุน้ำได้นะ ความสุขนะคะขึ้นมาแล้วก็มี ว้าว inner voice นะคะ ก็คือเสียงภายใน เป็นคนที่มีเซนส์แน่ๆเลยนะคะสำหรับชาวพลังงานกองที่สามนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่แบบเป็นคนใจเย็นน่ะ มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูงมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับมีความสงบ ชอบในความสงบ ชอบความสบายใจ เป็นคนเรียบง่าย เป็นคนที่มีภูมิปัญญาความรู้นะคะ เนี่ย เหมือนกับวิดดอมอะค่ะ เสียงจิตวิญญาณภายใน อืม เป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่มีความ ดิฟดิฟ ลึก เขาเรียกว่าลึกซึ้งเหมือนกับชาวธาตุน้ำอะค่ะ ละเอียดอ่อน เซนซิทีฟนะคะ อืม ถ้าฝึกดีๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะแบบ มีเขาเรียกว่าภูมิปัญญาภายในอะค่ะ มันจะมันจะ ทำให้เพื่อนๆรู้เลยว่าเออสิ่งที่คิดหรือว่ารู้สึกอะมันเหมือนกับความจริงมากๆนะคะ คล้ายๆกับคนที่มีเซนส์นั่นแหละ เออ สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งความสุขให้ผู้อื่นได้ด้วย เป็นพลังงานความสุขนะคะนี่ ถ้าเกิดลักษณะพลังงานเป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็คือกลุ่มของเพื่อนๆนะคะ อ่า งั้นเราก็จะไปเริ่มดูเขากันเลยเนาะ จะไปดูว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆกลุ่มที่สามไหม แล้วก็คิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่สามนะคะ มานึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ ขอดูนะคะว่าคนที่เพื่อนๆกลุ่มสามนึกถึงหรือว่าคิดถึงเนาะ ห้าใบแรกน้ำจะดูให้ว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆไหมนะคะ ส่วนห้าใบหลังเนี่ยน้ำจะดูว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ มาเรามาดูกันเลย ขอดูนะคะว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆชาวกลุ่มที่สามไหม คนที่เพื่อนๆถามถึงนะคะ ว้าวสิบเหรียญ หนึ่งถ้วยนะคะ อือหือ เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากๆ อ่ะ อีกสามใบค่ะ เขาคิดถึงเพื่อนๆไหม The Empress นะคะ ผู้ยืนหนึ่งในดวงใจ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ คนคนนี้เขาคิดถึงเพื่อนๆมากนะคะ เพื่อนๆเป็นคนสำคัญของเขามากเลยอะ ถ้าตามพลังงานนะคะ โอ้โห อ่ะ ขอดูต่อค่ะอีกสองใบ เขาคิดถึงเพื่อนๆไหม สามเหรียญนะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆไหม สี่ดาบนะคะ นิ่งมากๆ เขาคิดจริงๆนะ คนคนเนี้ย คิดนะคะ อยากที่จะมอบความรัก อยากยื่นความจริงใจมาให้นะคะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย เหมือนคนในครอบครัว ถ้าดีลกันแล้ว หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่จริงจังกันแล้วนะคะ เขามองว่าเพื่อนๆเหมือนคนในครอบครัวเขา หรือว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะสร้างครอบครัวไปกับเพื่อนๆนะคะ เขาอยากให้เพื่อนๆเป็น อิมเพรสของเขา เป็นคนสำคัญนะคะ เพื่อนๆอยู่ในใจของเขาเสมอ เพราะเขารักเพื่อนๆนะคะ ชอบมาก อืม รักมากแล้วก็คิดถึงมากด้วยนะคะ บางเคสบางท่านถ้ายังไม่มีสถานะกันเนี่ย อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรือว่าสังคมเพื่อนสังคมออนไลน์ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดดีลกันแล้วเนาะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นสิบเหรียญนะคะ อืม อยากศึกษาเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะดูนิ่งๆเนี่ย แต่เขาคิดถึงเพื่อนๆตลอด มา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆเนาะ อ่ะ ขออีกห้าใบค่ะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่สาม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่สาม The Death นะคะ การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเปลี่ยนตัวเองนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่จบกันไปแล้วเนี่ย เขาก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนั้นนะคะ มาดูกัน อีกสี่ใบเนาะ Nine of Cups นะคะ บอกแล้วว่าเขาอยากที่จะขอโอกาส อยากเข้ามาง้อขอคืนดี หรือว่าถ้าเกิดยังดีลกันอยู่เนี่ย เขาก็อยากจะมอบความรัก หรืออยากดูแลเพื่อนๆนะคะ แปดไม้นะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ เขาคิดว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากทักมาอยากพูดคุยนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น อยากมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขออีกสองใบสุดท้ายนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆกลุ่มที่สาม The World นะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็นการจบวงจรเก่าๆ เนี่ย การจบวงโคจรเก่าๆ เริ่มวงโคจรใหม่ๆ ทิศทางใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ อยากให้มันเป็นไปด้วยดี มาใบสุดท้ายเนาะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ น้ำรู้สึกว่าเขาชอบเพื่อนๆมากนะคะ ชอบทุกสิ่งทุกอย่างของเพื่อนๆเลย มาขออีกหนึ่งใบเนาะ Big Story อือหือ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับเพื่อนๆเลยนะ เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเอาชนะใจเพื่อนๆให้ได้นะคะนี่ การประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิด อยากที่จะเข้ามาแบบจริงจังนะคะ อยากคบไปถึงวันที่ได้เหมือนกับได้ฉลองกัน มีงานวิวาห์เลยนะคะ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เขาเข้าเข้ามาด้วยความจริงใจ แล้วก็เขา น้ำมองว่าเขาจริงจังอ่ะ เขาจะเอาชนะใจเพื่อนๆให้ได้เลยนะคะ นี่คือความคิดที่เขาคิดเกี่ยวกับเพื่อนๆเนาะ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะดูแบบ ชัดเจนดูเด็ดขาดดูดุบ้างในบางครั้งนะคะ ดูแบบ เขาหายากแต่เขาก็จะพยายามเอาชนะใจเพื่อนๆให้ได้นะคะ คนคนนี้เนาะ อืม นี่ก็คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงมาก จริงจังมากนะคะ ดู Empress และสิบเหรียญ ถึงแม้ว่าจะนิ่งก็ตามนะ แต่ในความนิ่งคือความคิดถึงนะคะ อ่า แล้วก็ใครที่มีความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ย มีเกณฑ์ว่าเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ อาจจะติดต่อมาทักมานะคะ รอโอกาสที่จะเข้ามา ขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ จะเอาชนะใจเพื่อนๆให้ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่ยังดีลกันอยู่เนี่ยนะ มองว่าเขาจะสู้แหละ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ทำให้ เขาและเพื่อนๆเนี่ยได้อยู่ด้วยกัน เอาชนะใจเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆกลุ่มที่สามนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะสมหวังในความรักแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้น้ำขออนุญาตถ่ายแค่นี้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เก็บของให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะ ไพ่ที่เอามาใช้ก็เลยน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็บ๊ายบาย